ผ่านไป2 เดือนก็ลองมังคุดก่อน พอลองมังคุด เห็นใบ ออกดีฮะ
โอ้
โดยการลองมังคุดเนี่ยมังคุดต้นเดียวนะฮะ
ครับ
ของคุณพ่อ ที่บ้านท่าพริก
โอ้
แล้วกลับมาก็มาเลยเริ่มของตัวเองที่บ้านต่อ
ครับ
ยอดที่เป็นตัวกินหนอนกินหายหมดไม่มีเหลือเลย
และถามว่าพอมาใช้กับทุเรียนใช่ไหมครับ
ครับ
ทุเรียนที่นี่ปลูกพันธุ์อะไรบ้างครับ
ชะนีหมอนทองกระดุมพวงมณีเพราะว่าพอใช้แล้วจากต้นนี้เมื่อก่อนไม่เคยติดลูก
นี่นะ
ไม่เคยมีดอกก่อนหรือนอกฤดูกาล
ครับ
มันมีฮะ
มันอายุเท่าไหร่แล้วครับอายุต้นนี้
ใช้ 8 ถึง 9 ปี
8 ถึง 9 ปีนะแล้วเป็นไงครับชะนีเนี่ยใช้ตัวเวอร์แพนไคโตซานแล้วเป็นไงบ้างครับ
ใช้แล้วใบเขียวงามทนแต่ผมว่าน่าจะปีนี้น่าจะติดลูกดี เพราะทำได้เพิ่มสารเข้าไปด้วย
อ๋อ ผมเห็นเมื่อกี้บอกว่ามีพวงมณีด้วยพวงมณีมีกี่ต้นครับประมาณ
มีพงประมาณ10 ต้นฮะ
10 ต้น
นี่ต้นหนึ่งฮะ
นี่อีกต้นนะ
นะฮะ
ครับโอ้
นี่ก็ติดลูกในต้นนี้ฮะ
ติดลูกนะ
ติดลูกฮะ
เอ้ยพวงมณีนี่ปกติเราได้กำไรจากพวงมณี10 ต้นนี่กี่บาทครับ
ถ้าติดดีๆพวงมณีจะราคาเดียวก็หมอนเลย
แล้ว
และยืนยาวตลอดปีที่แล้ว
อ๋อเหรอครับ
ราคายืนยาวตลอดเลยไม่มีตกเหมือนหมอนนะฮะหมอนจะมีราคาตกเหลือครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
แต่ว่าพวงมณีไม่มีตกราคาเดียวตลอดเลย
อ๋อท่าน
ผมมีปีที่แล้วอยู่ประมาณตันกว่า
พวงมณีนะ
ครับ
ได้กี่บาทครับ
ก็เกือบ200,000นะฮะ
โอ้โห มีกี่10 ต้น
ครับผม
ได้กับ200,000 โอ้โหท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับฟังกันอย่างนี้แล้วแก้ปัญหาเบื้องต้นก็ปัญหาเริ่มต้นคืออะไรครับไม่ยอมเชื่อ
ครับ ใช่ครับ
เพื่อนเอามาให้มาเห็นสวนเราแล้วเขาบอก
เขาเห็นส่วนเราแล้วว่าต้องใช้ยังไงต้องใช้
ต้องใช้
ครับ
แล้วก็เอามาให้เราคู่หูมหัศจรรย์นี่
ครับ
แล้วเราไปวางไว้ที่ไหนครับ
วางไว้ในห้องเก็บของ
โอ้ <laughs> วางไว้นานไหมครับ
ก็ประมาณ2 เดือน
วางไว้2 เดือนก็ปล่อยให้เป็นไม้กวาดไป
ใช่ฮะ
โอ้โห กว่าจะรู้
กว่าจะรู้ก็
มาลอง
แต่ทันฮะทัน
ทันใช่ไหม
ฮะ